อันนี้เป็น อี พี แรกที่จะเริ่มให้ความรู้สำหรับทุกๆคนในองค์กรที่สามารถเข้าใจ เค พี ไอ แบบง่ายๆตั้งแต่ระดับพื้นฐาน แล้วค่อยๆไปถึง เค พี ไอ เชิงกลยุทธ์ขององค์กร เค พี ไอ ย่อมาจากอะไร เพราะหลายคนก็คุ้นเคยเรียก เค พี ไอ เค พี ไอ นะ เอ๊ะ แต่มันย่อมาจากอะไร เค พี ไอ ย่อมาจากคำว่า Key Performance Indicator ซึ่งคำว่า Key หมายถึงสำคัญหรือเป็นเรื่องหลักหรือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ P คือ performance หมายถึงผลงานหรือผลของการทำงาน หรือผลประกอบการก็ได้ถ้าเป็นระดับองค์กร I คือ indicator indicator อาจจะเติม S หรือ indicator ธรรมดาก็ได้นะครับ ก็หมายถึงตัวชี้วัด ซึ่งหมายถึงเปอร์เซ็นต์จำนวนร้อยละสัดส่วนความถี่มูลค่านะครับ ปริมาณ อันนี้เราเรียกว่า indicator ซึ่งสามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้ ก็สรุปว่าคำว่า เค พี ไอ ย่อมาจาก Key Performance Indicator หมายถึงตัวชี้วัดผลงานที่สำคัญ อาจจะเป็นระดับองค์กร ระดับหน่วยงาน หรือระดับตำแหน่งงานก็ได้ แล้วคำว่า เค พี ไอ กับ KPIs เขียนแบบไหนถูก บางคนก็ยังงง เอ๊ะ ตกลง เค พี ไอ นี่มี S หรือไม่มี S จริงๆมันถูกต้องทั้งสองคำนะครับ แต่โดยทั่วไปคำว่าตัว KPIs มักจะเติม S เหตุผลเพราะว่ามักจะหมายถึง เค พี ไอ ที่มีมากกว่าหนึ่งข้อครับ แต่ถ้าเราพูดถึง เค พี ไอ ข้อเดียว จะเขียนคำว่า เค พี ไอ โดยไม่มี S ก็ได้ครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะ แล้ว พี ไอ กับ KPIs ต่างกันอย่างไรครับ หลายคนก็เคยได้ยินมี พี ไอ โดยเฉพาะคนทำงานทางด้านสาย HR หรือทรัพยากรมนุษย์นะครับ ก็จะมีคำว่า พี ไอ จริงๆ จุดเริ่มต้นมันคือ พี ไอ ครับ พี ไอ คืออะไร Performance Indicator หมายถึงว่าเรามีงานมาตำแหน่งหนึ่งจ้างเขามาทำอะไรนะเราคาดหวังอะไรจากเขา แล้วจะวัดผลงานจากอะไร อาจจะวัดจากยอดขาย จะวัดจากมูลค่ายอดขาย ปริมาณยอดขาย จำนวนลูกค้าใหม่ เปอร์เซ็นต์กำไรนะจำนวนข้อร้องเรียน ไอ้ทั้งหมดเนี้ยเราเรียกมันว่า performance indicator ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเมื่อเอามาประเมินผลงานของพนักงานขายคนนี้ เราควรจะเลือกหัวข้อไหนมาบ้าง มันก็ยังเป็น พี ไอ นะครับคำว่า พี ไอ มีมีกี่ข้อก็ได้ อย่างเช่นถ้าผมอยู่ฝ่ายซ่อมบำรุงมีตัวชี้วัดอะไรบ้างก็มี สิบยี่สิบ ข้อเลย ผมอยู่ฝ่ายจัดซื้ออาจจะมีตัวชี้วัดผลงานอีก สิบยี่สิบ ข้อตามงานจัดซื้อ ซึ่งส่วนใหญ่ พี ไอ จะปรากฏอยู่ใน job description ก็คือใบกำหนดหน้าที่งาน ใบพรรณนาหน้าที่งานนะครับ ก็เป็นตัวเขาเรียกว่าทำเนียบตัวชี้วัดผลงานนะมันมีทิ้งไว้เฉยๆ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปเป็นตัวประเมินผลงานประจำปีครับ พอมาถึงคำว่าตัว KPIs ซึ่งย่อมาจาก Key Performance Indicators ที่พูดไปแล้วนะครับ มันแปลว่าตัวชี้วัดผลงานหลัก ซึ่งตัวนี้ความหมายของมันก็คือมีไม่กี่ข้อ เช่นบางองค์กรกำหนดเลยว่า KPI ต้องมีประมาณ สามถึงห้า ข้อ KPI มีไม่ควรเกิน เจ็ด ข้อนะครับ แล้วเป็นตัวที่ใช้ในการวัดผลงานประจำปีของพนักงาน หรือถ้าเป็นระดับองค์กรก็คือ KPI ที่เป็นนโยบายหลักขององค์กรปีนี้เป็นเป้าหมายหลักขององค์กรปีนี้ครับ KPI ของตำแหน่งงานของพนักงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกมาจากไหนครับ ก็จะเลือกมาจากงานที่สำคัญใน job description นะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างจาก KPI ขององค์กร ที่แต่ละปีนโยบายเป้าหมายอาจจะเปลี่ยนไป KPI ของหน่วยงานก็อาจจะมีเปลี่ยนไปตามโครงการบ้าง แต่ถ้า KPI ของพนักงานที่ทำงานประจำนะเป็นพนักงานปฏิบัติส่วนใหญ่ KPI ก็ไม่หนีจากงานที่ทำเพียงแต่ว่าในหน้าที่งานอาจจะมีตัวชี้วัดเยอะมากนะแล้วก็ปีนี้จะเลือกมาเฉพาะหัวข้อที่สำคัญ เดี๋ยวจะพูดถึงว่าแล้วดูจากอะไรว่าตัวไหนควรเป็น KPI ของแต่ละปีในแต่ละตำแหน่งงาน